ด้วยทักษะของนินจา ที่ต้องพุ่งไปตบคนอื่น
ไม่ครบตบอย่างนี้เลยครับ
โดยไม่กลัวตาย
หน้าหน้าไปฟันหัวมาก
โอ้โห แล้วเขาก็จะสู้
เฮ้ยทักษะของนินจา
จนกว่าเขาจะตาย ตายอย่างเขียด
นินจาก็ทำอย่างนี้จริง
เนี่ย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม เกม roblox เกมแบบ นักดาบนะครับ ก็อยู่เกมนี้นะก็ชื่อเกมอะไรวะชื่อเกมว่า ZO นะฮะท่านผู้ชมก็ เป็นทักษะการเล่นนินจานะครับ เออนักดาบวะเออนินจานั่นนะครับ คือเราก็ต้องหาคนคนที่ต่อสู้กันอยู่นะครับแล้วก็แล้วก็แทงหลังไปเลยนะท่านผู้ชมนักดาบเขาก็ต้องนักนินจาเขาต้องทำกันอย่างนี้แหละ นี่นะครับเห็นคนข้างหน้าป่ะครับ พุ่งไปคุบตบอย่างนี้เลยครับ <laughs> แล้วก็ด้วยเกียรติเกียรติของนักนินจานะครับนินจาต้องพุ่งไปอย่างนี้ครับแล้วก็ทำอย่างนี้ครับ แล้ว <laughs> ก็วิ่งหนีครับ ด้วยเกียรติของนินจานะ เพราะว่านินจามันจะมีการเหลี่ยมเตอะนะฮะท่านผู้ชมนินจาเขาจะไม่มีไม่มีความปราณี เขาเห็นอะไรขึ้นที่เขาก็ตีหมดนะครับอย่างนี้ ดูว่าอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ยใครลงมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ปุ๊ก <laughs> นี่คือทักษะนินจานะ นินจาเขาก็เล่นกันอย่างนี้แหละนะท่านผู้ชม ซึ่งผมก็เล่นมาก่อนนะ ก็อาจจะไม่ได้เล่นบ่อยมากแต่ก็ เก่งในระดับหนึ่งมั้ง เฮ้ยทักษะนินจาไม่ได้ผลนี่ นั่งอยู่หน้าหน้าไปฟันหัวมาก เฮ้ยทักษะของนินจา นินจาเขาทำกันอย่างนี้จริงๆด้วยเกียรติของนินจา เขาต้องใช้ทักษะเอ้ย number สิบสามชิเน่เออลงไม่ได้เผาลาวาซะ ข้าเกลียดท่าน ไปแล้วนะทักษะนินจาเฮ้ย ทักษะนินจานะ เฮ้ยเฮ้ยอือ เฮ้ย เฮ้ยอะไรกัน เขารู้จักท่านี้เหมือนกันเหรอ เฮ้ยกูซ้ำด้วย เฮ้ย จังหวะนี้เฮ้ย จังหวะเหลี่ยมเตอร์ <laughs> แล้ว นี่คือทักษะนินจา อย่างเงี้ยเลย number สิบสองเฮ้ยชีเน่เฮ้ยไม่โดนได้ไง ทักษะของนินจาน่ะ เออนี่ นินจาเขาจะชอบลอบเล่นนะทักษะของนินจา ครับระวังที่คนมันยืนแอคกันอย่างนี้นะครับ ก็เข้าไปฟันหัวกันนี้เลยครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เข้าไปฟันหัวอย่างเงี้ยครับ จุดอ่อนของกระบองก็คือมันตีช้านะท่านผู้ชมเฮ้ยชีไน วิชาของนินจาน่ะ อืมตรงนี้น่าเหลี่ยมเตอะมาก เออเฮ้ยเออเฮ้ยจ้า ด้วยเกียรติของนินจาพวกนี้เออ อะไรกันฉันแพ้ทางดาบ แต่ว่ากระบองนี่มีความสามารถพิเศษคือตี คือมันตีแรงนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ย ปุ้งอ่ะ ก็ว่าแล้ว เหลี่ยมเตอร์เหลี่ยมเตอร์ เหลี่ยมเตอร์ ไม่ได้ผม โดนฟันคอ แกต้องตายเพราะฉันแอะ อ้าว ไม่เกี่ยวกับนินจาบ้างเหรอนี่นะ ถ้าดักดังต้องมนต์สะกดเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนน่าจะงงนะครับว่าผมมีสีแดงเพราะผมเปิด hitbox ในการรู้วิธีการโจมตีของศัตรูยังไงนะสามารถแกว่งได้อย่างรวดเร็ว ซึก ซึก นี่คือท่าลำดับฟันพิเศษที่ professional เท่านั้นถึงทำได้ เฮ้ย นี่เลยฉันว่าแล้วคนนี้ต้องมี ถ้าลำดับฟันพิเศษแต่ก็ต้องตายซะพอโดนเคาน์เตอร์ยังไงล่ะ ถ้าลำดับฟันพิเศษนี่เป็นท่าที่ยากมาก เวลา นี่มันไปที่ข้างสินี่ จุดอ่อนของแกน่ะคือตีชาร์จต่างหากล่ะ กูเหนื่อยตายแน่ เดี๋ยวเหมียวเอ้ยเฮ้ยซึกทาลำดับฟันพิเศษ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮาลำดับฟันพิเศษ เฮ้ย เฮ้ยยอดนินจาน่ะ อ้าวยอดนินจา เฮ้ยยอดนินจาน่ะ <laughs> ยอดนินจาน่ะเขาต้องฟันข้างหลังเว้ย เป็นความอับอายแต่ก็จริงแหละอือ ปึ๊บปึ๊บซึกซึก นี่ นี่ อันนี้ ฮึ เฮ้ยพาราดาฟันพิเศษ ลายตาแม่งเลย ถ้าเราดับฟันพิเศษไม่ทัน เพื่อน ดีเซลปิงไปนิดหน่อยนะเฮ้ยถ้าเราดับฟันพิเศษเอ้ยดานี่ แกหนีทางของฉันไม่ได้ไงไม่มีทางหนีชาของฉันไม่ได้หรอกนะทางของฉันน่ะ มีความสามารถพิเศษฟันเร็วมาก ใครมาโทรมาอีกละ อืม โอ้ย frame frame เลยตก ได้ยังไง แกไม่มีทางสู้ฉันที่ใช้ดาบได้หรอกนะ ฉันอะมีมากฝีมือมาก ไอ้นี่ก็ดาบคิ้วเว้ย ทักษะของนินจาน่ะ <laughs> เฮ้ยสุดยอดอ่ะ เฮ้ยอะไรกัน แกรู้ทางฉันได้แต่แกต้องตายอยู่ดีเฮ้ย เฮ้ยมันมันเดินมันไม่เดินเลยนี่หว่า อีแกแกเน้นเตะ ไม่ใช่อาวุธลับแล้ว ซ่อมกุแมนโต มาก็ตายดิ เฮ้ยมาจากไหน thank you ที่ฆ่าให้แล้วกันนะ ถ้าจะลืมบุญคุณนี้เอง เฮ้ย นั่นนี่ <laughs> วิชานินจาน่ะ <laughs> เฮ้ยมาจากไหน triple kill แล้วก็ มาดิ ยอดนินจาน่ะ <laughs> นี่อ้าวไม่ได้ แกได้ตายแล้ว เจ้าโอระโบ ไม่ใช่เดี๋ยวโอเซียน <laughs> แกสู้ๆยอดนินจาไม่ได้หรอกนะถ้าแกฟันไม่เร็วเหมือนฉัน แกนะแก เออ ด้านเก่งมากแล้ว ทักษะอย่างนี้ฉันเคยใช้ <laughs> ไปต่อ ไอ้นินจา หลังหลังนี่ ตีทีหนึ่งกระโดดไปตาย อะไรกันฉันไม่ได้ใช้ทักษะนินจาเลยโถ่เอ้ย นี่จะได้ใช้กับสาวคนนั้นแน่เลย อย่า นานี่ เอาวิ่งหนี สู้ต่อสู้ของกูเว้ย ทักษะมันนินจาน่ะ เฮ้ยโดนฟันคอ อ๋อไม่โดนทำไมวะ อ้าว จริงวันนี้ก็ ก็สนุกมากๆเลยนะท่านผู้ชมทุกท่านนะก็ ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้า หรือคลิปอะไรหรือว่าคลิปยิงปืนคลิปอะไรก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ นี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกัน <laughs> เอ้ยไป เจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชม